สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะดิฉันพนอธรรมเนียมอินอาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมกลับมาพบกับท่านในรายการสร้างเสริมเติมความรู้ทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.ซึ่งรับฟังกันได้เป็นประจำทุกเสาร์อาทิตย์ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เอ เอ็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด True Vision ช่อง อาร์ สามสิบสอง หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต คลิกวิทยุศึกษาฟังกันย้อนหลังได้อีก หก เดือนหลังการออกอากาศทั่วโลก นี่คือสี่ช่องทางที่เราจะพบกันเป็นประจำนะคะ เพราะฉะนั้นหากมีข้อสงสัยอะไร แนะนำติชมรายการก็จดหมายมาหาเราได้ที่ รายการสร้างเสริมเติมความรู้ สถานีวิทยุศึกษา ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ วันนี้เราจะไปฟังเรื่องราวของคำสอนกันต่อ สวัสดีค่ะ อาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศนนะครับนักเรียนในระบบโรงเรียนแล้วก็ผู้ฟังที่เคารพรักทุกคนนะครับ
ค่ะ
อาจารย์พนอครับก่อนที่เราจะไปตรงนี้เนี่ยผมอยากจะฝากให้อาจารย์พนอได้เน้นย้ำเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับเราคืออย่างนี้ครับเราก็อาจจะสนุกกันอยู่สองคนนะครับคุยกันไปคุยกันมาแต่ว่าผมเกรงไว้อย่างนี้ครับนักศึกษากศนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยหรืออย่างบรรดาผู้ฟังที่เคารพรักแล้วก็ได้กรุณาเมตตาเขียนจดหมายมาหรือว่ามาพบเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะชื่นชอบ
<laughs>
แต่ผมเกรงว่าเด็กๆอ่า
ยังมีใครที่ฟังแล้วไม่เข้าใจ
ใช่ครับหรืออาจจะบอกว่าเยอะไปหรือเปล่าผมอยากให้อาจารย์พนอช่วยเน้นย้ำตรงนี้ว่าให้เขียนจดหมายหรือไปรษณียบัตรเข้ามา
มาบอกเราด้วยนะคะ
ใช่ครับนะครับ
คุณลุงคุณป้า อุ้ย พูดไม่สุภาพหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> อาจารย์ใจเดช อาจารย์พนอสอนเร็วไป
ครับ
ขอย้ำตรงนี้หน่อย ขอตัวอย่างตรงนี้เพิ่มหน่อยอะไรอย่างเนี้ย
อ่า
บอกได้นะคะ อย่าเกรงใจ
ครับแล้วก็
นะคะ
ขออภัยที่ใช้คำสมัยใหม่คือถ้าคิดว่าเราสองคนพูดและให้รายละเอียดอะไรเยอะไปนะครับก็บอกมานะครับเพราะว่าบางทีกำลังฟังในเนื้อหาสาระอยู่กำลังเรียกว่าอารมณ์กำลังไปแล้วอาจารย์พนอครับ
ค่ะ เราก็มีเกล็ดเข้ามาแทรก
เราก็ เราก็เกล็ดเข้ามาแทรกมันจะหลุดตรงนั้นบางทีเราเข้าใจนะผมสอนหนังสือนักเรียนเนี่ย
ค่ะ
เวลาที่เรากำลังอธิบายเด็กก็กำลังฟังดีพอเราแทรกเกล็ดปุ๊บหลุดเลยเราอยากจะฟังความคิดเห็นในเรื่องของขอติบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าดีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร
อีกจุดหนึ่งนะอาจารย์พนอครับ
ค่ะ
เท่าที่ฟังจากลูกศิษย์ลูกหาที่ฟังหรือว่าเพื่อนก็ดีหรือแม้แต่ญาติก็ดีเนี่ยก็บอกว่าระยะเวลาที่เราออกอากาศเนี่ยนะครับก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มเนี่ยคุยเกล็ดมากกว่าเนื้อหาไปหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะผมก็เลยบอกว่า คือถ้าจะเอาแต่เนื้อหาอย่างเดียวเนี่ยพอสามนาทีแรกคนก็หลับแล้ว
เพราะไม่เห็นหน้าเรา
ใช่ไหมครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่มีเอกสารอยู่ในมือ
อื
และที่สำคัญอันนี้ดิฉันไม่ใช่แก้ตัวนะคะ
ม ครับ
เรื่องของความเป็นไทย เราไม่ได้แยกว่านี่เราสอนหลักภาษา
อ๋อครับ
เราไม่ได้แยกว่านี่เราสอนวรรณคดี
ครับ
เราไม่ได้แยกว่านี่การใช้ภาษา
ครับ
เราสอนแบบบูรณาการทุกๆเนื้อหาในภาษาไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นแทรกไปในตัวอย่างนี้ เจตนาค่ะ
นะครับ
ไม่อย่างนั้นมันแห้ง พอฟังไปแล้วคุณผู้ฟังก็จะรู้สึกแน่นไปไหม
ครับ
ก็เลยต้องมาผ่อนคลายกันไปในตัว เพราะว่ารายการของเราเนี่ยสาระจริงๆ ไม่ใช่สาระบันเทิงด้วย เพราะไม่มีเพลงอะไรเลย มีแต่เสียงเราสองคนเท่านั้น
ใช่ครับสองคนกับอาจารย์พนอก็เลยต้องทำให้คิดว่าสนุกนะครับ
เราต้องทำการบ้านกันนะคะถึงแม้ว่าดิฉันจะเอาเปรียบอาจารย์ใจเด็ด
อ่านะครับให้สนุก
อาจารย์จะต้องทำบทมาให้ดิฉันนะคะ <laughs> มีตัวอย่างมาให้ดิฉันด้วย และดิฉันก็เป็นผู้ช่วยอาจารย์ต่อไป
ครับนะครับอาจารย์พนอต้องออกตัวอย่างนี้ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีแต่คนชมเราครับอาจารย์พนอ
เดี๋ยวเหลิงใช่ไหมคะดิฉันไม่เหลิง <laughs> โอ้ยดิฉันลอยยากอาจารย์ใจเด็ด
อ่าเดี๋ยวเรา ไม่มันจะลอยขึ้นไปติดหลังคานะครับแล้วลงไม่ได้ <laughs> อาจารย์พนอครับที่เราคุยไปประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วเนี่ยนะครับคือคำซ้อนที่เรานำคำซ้อนโดยคำนึงถึงความหมายนะครับคือคำหนึ่งมีความหมายอย่างหนึ่งอีกคำมีความหมายอย่างหนึ่งแล้วมาซ้อนกันแต่วันนี้ผมจะนำคำซ้อนที่เราไม่ได้สนใจเรื่องความหมายครับแต่สนใจเรื่องเสียงก็หมายความว่าคำซ้อนเนี่ยนอกจากจะความหมายแล้วเนี่ยยังซ้อนเสียงได้ด้วยครับ
ก็คือมีประโยชน์เรื่องของการออกเสียง
ใช่ครับครับ
อาจจะไปให้เกิดความรู้สึกอะไรมากขึ้นใช่ไหมคะเพราะเสียงเนี่ยมันก็กระตุ้นอารมณ์ได้หลากหลาย
ใช่ครับ ใช่ครับเขาบอกว่าการนำคำสองคำเนี่ยนะครับซึ่งมีเสียงต่างกันมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้เอามาซ้อนกันครับแล้วเกิดเป็นคำที่มีความหมายใหม่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคำที่เขามาซ้อนกันเนี่ยเขาจะคำนึงถึงพยัญชนะต้นกับตัวสะกดมักจะใช้ตัวเดียวกัน
ดิฉันน่าจะพอนึกออกบ้าง
แหละครับลองยกตัวอย่างสิครับ
เออ อาจารย์ใจเด็ดคะ พอพูดเรื่องบางเรื่องนี่ดิฉันพูดไม่ออกอะค่ะ มันอึกอักอึกอัก
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อึกอักอึกอัก
แปลว่า
พูดไม่คล่อง ติดติดขัดขัด
นะครับ อึกอัก
แต่ไม่ใช่ติดอ่างนะคะ
อ่าใช่ครับคือพูดได้ไม่ชัดถ้อยชัดคำไม่เต็มปากเต็มคำใช่ไหมครับอึกอัก
ค่ะกรณีอย่างเนี้ยมักจะใช้กับคนที่ทำอะไรผิด
ใช่ไหมครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีพิรุธ
อ่า
พอถามอะไรไปก็อึกอักอึกอัก คือจะโกหกก็ไม่เนียน
ครับ
รับสารภาพก็ไม่อยากรับผิด
แต่ผมจะให้อาจารย์พนอแล้วก็นักศึกษากศนแล้วก็นักเรียนแล้วก็ผู้ฟังที่รักเนี่ยดูนะครับว่าอึกอักอาจารย์พนอกรุณาสะกดครับ
ออ่าง สระอึกอไก่
ครับ
ออ่าง สระอะกอไก่แล้วก็เปลี่ยนรูปสระอะไปเป็นไม้หันอากาศ
ครับ เราใช้พยัญชนะต้นคือตัวอะไรครับ
ออ่าง
แล้วเราใช้ตัวสะกดตัวอะไรครับ
กอไก่
เห็นไหมครับอึกอักเนี่ยนะครับมันจะใช้ตัวพยัญชนะต้นกับตัวสะกดตัวเดียวกัน
ค่ะ
นักศึกษากศนคิดตามนะครับแล้วก็เทียบได้ง่ายเลยนอกจากอึกอักแล้วยังมีอึดอัด
นักศึกษาจดเลยนะคะ
ครับ
จดแล้วจะวงหรือจะขีดสีหรือจะป้ายสีเน้นข้อความเหมือนที่เราเคยแนะนำก็ได้ค่ะ
ครับ คราวนี้พอเรานั่งอยู่เนี่ยมันอึดอัดร้อนก็ร้อนหายใจก็ไม่ออกผมก็เลยหงุดหงิดครับ
ค่ะ พอหงุดหงิดแล้วเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าถ้าเป็นเด็กๆนี่ก็จะต้องงอแง
เหรอครับอ่าใช่ภาพผู้ใหญ่
ค่ะ ผู้ใหญ่นี่อาจจะเดินโซเซก็ได
อ่าหรือ้ไม่ก็หลุกหลิกเห็นไหมครับ
โอ้
เนี่ยฮะอาจารย์พนอครับ
หรือไม่ก็เดินงุ่นง่าน
อ่าได้ครับ
เนี่ยไปเรื่อยเลยค่ะ
แต่ว่าคำพูดที่เราคุยกันเนี่ยนักศึกษาอย่าไปมองว่าเป็นคำพูดที่สนุกสนุก
หรือเล่นๆ
อ่าให้
จริงจังนะคะ
ใช่ครับแล้วค่อยๆสังเกตดูว่าหนึ่งคำที่อาจารย์พนอกับผมคุยแย่เล่นกันเนี่ยพยัญชนะต้นตัวเดียวกัน
ตัวสะกดตัวเดียวกัน
นะครับ
แล้วก็ทำให้เสียงของคำทุกคำที่เป็นคู่กันในคำซ้อนนั้น
ครับ
มันเกิดภาพอะไรขึ้นมา
ใช่ครับ
อันเนี้ยถ้าภาษาวัยรุ่นเขาจะบอกว่าช่วยให้มโนง่ายขึ้น
อ่ามันดูง่ายขึ้น
ก็มาจากการสร้างภาพในจินตนาการนั่นเอง
ใช่ครับตรงนี้อยากให้มองนิดหนึ่งนะครับอาจารย์พนอถ้าอาจารย์พนอพูดแต่คำว่างอ
นะคะ ความหมายหนึ่งนะคะ
ครับ
อุ๊ย นี่ลวดเส้นนั้นงอแล้วอ่า
อ่าคนละความหมายแต่เราบอกงอแงเนี่ยชัดเจนมากคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเนี่ยโอ้โหเวลาลูกป่วยอะนะครับงอแง
ค่ะ ค่ะ หรือไปเจอเด็กที่ร้องร้อยวันนี่ โอ้โห
<laughs> ใช่ไหมครับ
ค่ะ งอแง
อ่านะครับตรงนี้แหละครับอาจารย์มนอครับเราเรียกว่าคำซ้อนที่เกิดขึ้นมาเพื่อเสียง
ค่ะ
ไม่ได้คำนึงถึงความหมายงอก็ความหมายอย่างหนึ่งแงก็ความหมายอย่างหนึ่งแต่พอซ้อนปั๊บ มันได้ความหมายขึ้นมาหมายถึงอย่างที่เราได้คุยกันไปทั้งหมดแล้วนะครับ
แล้วถ้านักศึกษาถามอาจารย์ใจเด็ดว่าแงแปลว่าอะไร
แงก็ไม่มีความหมายอะไรนี่ครับ
มีค่ะ
มีแหละครับ
อ่า อาจารย์ใจเด็ดมองหน้าดิฉันอีกแล้ว เด็กบ้านนอกมีคำว่าแงใช้ที่บ้าน
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนึกก่อนแง
<laughs>
น่าจะเป็นภาษาถิ่นไหมฮะไม่น่าจะเป็นภาษากลาง
อาจจะเป็นภาษาถิ่นก็ได้นะคะ
อ่าลองดูสิครับ
ที่บ้านดิฉันเนี่ยมีไหแง
อ๋อ
เป็นไหชนิดหนึ่ง ซึ่งสมัยนี้เด็กๆคงหาไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ไหแง
อืมไม่ใช่คำภาษาถิ่นหรอกครับเป็นคำพื้นบ้าน
นึกถึงประเภทไหกระเทียม แล้วก็กระปุกตังฉายอะไรพวกนั้นนะคะที่มันวางเป็นไหโบราณนั่นแหละ
ครับ
เขาเรียกกันเยี่ยงนั้น
อืม คืออย่างนี้ขอแทรกอาจารย์พนอนิดหนึ่ง
ค่ะ
สิ่งที่อาจารย์พนอให้เนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะครับอันนี้คือภาษาพื้นบ้านของเรา
ค่ะ
นะครับแต่ละถิ่นเรียกไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพออาจารย์พนอถามผมว่าแงมันไม่ <laughs>
ร้องไห้แงแง ก็เป็นเสียง
<laughs> มันก็กลายเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอีกบทหนึ่งครับอาจารย์พนอคือคำซ้ำเดี๋ยวจะไปหมวดคำซ้ำนะครับ
<laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะ แต่ว่านักศึกษาคะ เรื่องที่ดิฉันกับอาจารย์เจเด็ดคุยกันเนี่ย มันสืบเนื่องกันหมดจริงๆนะคะ
ครับ
สังเกตเถอะค่ะว่าหนีไม่พ้นกันบางครั้งเนี่ย คำหนึ่งคำจะเป็นได้หลายตัวอย่างทีเดียว
ใช่ครับแล้วมันจะต่อเนื่องกันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละเพื่อไม่ให้นักศึกษา
งงมากกว่านี้
งงมากกว่านี้ที่ได้กล่าวไปทั้งหมดนั้นก็คือคำซ้อนเสียง
ค่ะ
คำซ้อนเพื่อเสียงก็หมายความว่าคำที่มีพยัญชนะต้นและตัวสะกดเป็นตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันนะคะตัวเดียวกันเลยเปลี่ยนเฉพาะสระ
อ่าเป็นตัวเดียวกันนะครับ นะครับอ่าตัวอย่างมีแล้วนะครับงอแงอึกอักอึดอัด
โซเซ
หงุดหงิดโซเซเห็นไหมครับ
งุ่นง่าน
อ่างุ่นง่านอย่างเงี้ยนะครับเอาละทั้งหมดเนี่ยนะครับคือคำซ้อนเพื่อเสียงนะครับคราวนี้คำซ้อนเพื่อเสียงเนี่ยถ้าเรามองลึกลงไปอีกนะครับอาจารย์พนอมันแยกย่อยเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆอ่านักศึกษาฟังให้ดีนะครับเราซ้อนเพื่อเสียงเนี่ยเราซ้อนยังไงเราซ้อนทำไมเหตุผลประการที่หนึ่งเขาบอกว่าคำที่ซ้อนกันนั้นน่ะเขาซ้อนเพื่อไม่ให้เสียงมันคอนกัน
ค่ะ คอนกันคอควายออ่างนอหนู
แปลว่าอะไรครับ
คออนอคอน
คอนแปลว่าอะไรครับอาจารย์พนอครับ
นักศึกษาช่วยดิฉันคิดหน่อยสิคะ
<laughs>
ดิฉันเคยรู้จักแต่นกแก้วมันเกาะคอน
ครับคอนเนี่ยก็คือกิ่งไม้หรือท่อนไม้ที่ให้เกาะเลยเรียกว่าเช่นเคยมีภาพยนตร์เรื่องแก้วลืมคอนสมัยผมมารู้จักแต่ผมบอกนักเรียนแล้วไปดูหนังเรื่องแก้วลืมคอน
<laughs>
เด็กบอกว่าคอนไหน <laughs> เด็กไม่รู้จักนะครับ
เมื่อก่อนเนี้ย เออ ดิฉันเห็นอยู่ที่หนึ่งที่เขาเขียนคำว่าโรงละครแบบนี้ แต่ตอนหลังเนี่ย
อ่าใช่ครับ
คอควายรอเรือ
ครับละครแบบนั้นเป็นคำโบราณนะครับ
ค่ะ
คราวนี้คำว่าคอนเนี่ยอาจารย์พนอจะนึกไม่ออกแต่อาจารย์พนอต้องรู้จักคำซ้อนที่เราเคยพูดกันในเรื่องของความหมายก็คือคอนครับนึกให้ดีเป็นเด็กต่างจังหวัดที่อาจารย์ย้ำนักหนาว่าเป็นคนสมุทรสงครามเนี่ยเวลาอาจารย์เอาของเยอะๆเนี่ยใส่กระบุงกระจาด
เอาหาบ มีสาแหรกค่ะ
ครับ
แล้วก็หาบคอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าดิฉันรู้จักแล้ว
ผมต้องการให้อาจารย์มองคำว่าหาบคอน
อ้าว นักศึกษาคะไปนึกถึงเวลาแม่ค้าส้มตำในบางที่อะค่ะ
นะครับ ครับ ครับ
เขาก็มีหาบแบกไป แล้วก็มีคอนใช่ไหมคะ
ครับอ่าคอนคืออะไรครับ
ไม้อันยาวๆไม่ใช่
ไม่ใช่ไม้ยาวนั้นเขาเรียกคาน
สะเรียกคาน
ใช่ครับ
อุ๊ย แล้วคอนคืออะไรดิฉันสอบตกค่ะ
คือคอนเนี่ยเมื่อกี้เราแปลว่าไม้หรือท่อนไม้ใช่ไหมครับที่เป็นกิ่งอ่ะเอ่อไว้ให้สัตว์อ่าอะไรครับแต่คอนในที่นี้แปลว่าถ่วงลง
ใช่ค่ะ นกเกาะ
เสียดุลคอนไงครับ
อ๋อ ไม่ให้มันคอนเหรอคะ
ใช่ไม่ให้เสียงมันไปถ่วงกัน
อ๋อ
ไม่ให้เสียงมันถ่วงกันนะครับ
โอ้ นักศึกษาคะ
ถ่วงไปข้างใดข้างหนึ่งเราเรียกว่าคอนนะครับอาจารย์พนอ
คำโบราณแต่ยังใช้อยู่ในศาสตร์นี้
ครับ ครับ
คำซ้อนกันเพื่อไม่ให้เสียงคอนกัน
ครับ
แปลว่าไม่ให้เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง
ครับ
ให้มันถ่วงดุลกันให้ได้
อาจารย์เคยหาบของไหมล่ะครับ
เคยสิคะ
เวลาหาบของเนี่ยถ้ามันคอนเนี่ยอาจารย์หาบได้ไหม
มันก็โยหน้าโยหลังค่ะแล้วมันจะคว่ำค่ะ
ใช่ไหมครับ นะครับเราจึงเรียกคำนี้ว่าหาบคอน
อ๋อ
ก็คือหาบให้มันไม่คอนเนี่ย
ให้มันเสมอกัน
เสมอกันสมดุลภาษาใหม่
สมดุลค่ะ
นะครับ
น้ำหนัก เอ่อ น้ำหนักไล่ๆกัน ไล่เลี่ยกัน
ครับคอนก็แปลว่าไม่สมดุลถ่วงไปด้านใดด้านหนึ่งเรียกว่าคอน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการออกเสียงนะครับเราก็เลยต้องมีการสร้างคำซ้อนเสียงแบบนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าคำสองคำที่ซ้อนกันนะครับคำแรกมีพยางค์มากกว่าคำหลังอ่านะครับอาจารย์พนอนึกเลยนะครับคำแรกมีพยางค์มากกว่าคำหลังถ้าสมมุติว่าคำแรกเป็นของคำหลังก็เป็นของอาจารย์หาบได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับไอ้คำแรกที่มีพยางค์มากกว่าเป็นไงครับมันหนักมันก็ถ่วงลง
หนักกว่า ใช่ค่ะ
นะครับทำให้เสียงคอนกันเห็นไหมครับเสียงมันก็จะไม่สมดุลกัน
ค่ะ
จึงเอาพยางค์แรกของคำหน้ามาเติมลงข้างหน้าคำที่มีพยางค์น้อยกว่าเพื่อถ่วงดุลให้เท่ากันอ้าว
<laughs> ช่างคิดจริงๆค่ะนักปราชญ์สุดยอด
คนไทยนี่ ยอดเยี่ยมมากเลยครับอาจารย์พนอรู้จักขโมยไหมครับ
รู้จักและดิฉันก็เดาได้ด้วยว่าอาจารย์จะพูดถึงคำว่าขโมยขโจร
<laughs> โจรเนี่ยเราก็รู้จักขโมยเราก็รู้จักทำไมล่ะครับอาจารย์พนอแล้วก็มันมันมาจากไหนล่ะฮะขโจรน่ะ
ก็ถ่วงไงคะ เอาขะมาหนึ่งคำ
ใช่ นะครับ
แต่เราไม่ขะดังๆนะคะ
ครับ
เราขะกึ่งเสียงหรือครึ่งเสียง
กึ่ง มันกึ่งอยู่แล้วครับเพราะว่าไม่ประวิสัญชนี
ค่ะ แต่คนสมัยใหม่บางคนเขาเน้นค่ะ
อ๋อครับ คราวนี้อาจารย์มามาดูนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่มีคำว่าขโจรเรามีแค่ขโมยกระโจร
ขโมยโจร
จะอ่านยากมากเลยเห็นไหมครับเราออกเสียงยาก
แล้วก็ความหมายก็จะแยกกันเป็นคนละคำ
ใช่ครับนะครับเราจึงจำเป็นต้องเออเราเราเราถ่วงดุลเสียงเพื่อไม่ให้คอน
ขอยืมมาตัวหนึ่ง
อ่านะครับถ้าสมมุติว่าขโมยเนี่ยเป็นน้ำหนักสักร้อยกิโลโจรเนี่ยก็น่าจะมีแค่สัก
แปดสิบ
แปดสิบขาดไปยี่สิบ
ยืมหน่อย
อ่าก็ยืมขะของคำว่าโมยมาใส่เลยกลายเป็นคำว่า
ค่ะ ขโมยขโจร
อย่างนี้นักศึกษากศนคงเคยได้ยินนะครับ
โอ้ดิฉันเพิ่งเข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋วันนี้แหละค่ะ <chuckles>
นะครับแต่อีกคำหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับอาจไม่เคยได้ยินจมูกจะปากคือจริงๆเนี่ยเราจะพูดว่าจมูกแล้วก็ปากนะครับแต่ว่าแปลกอย่างหนึ่งก็คือในเมื่อจมูกมันหนักปากมันเบา
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอาจะของคำว่าหมูกมาช่วยด้วยกลายเป็นจมูกจะปาก
จมูกจะปาก
เห็นไหมครับ
นักศึกษาลองพูดสิคะ เพราะดิฉันเชื่อว่านักศึกษาหลายคนไม่เคยพูด แต่ว่าแฟนๆรายการของเราหลายๆท่านต้องรู้จักจมูกจะปาก
ครับอีกคำหนึ่งครับคำนี้พยายามที่จะค้นหาท่านผู้ฟังคนใดนะครับนักศึกษากศนที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่านักเรียนในระบบโรงเรียนหรือผู้ฟังที่รักถ้าใครหาคำว่าโกหกกับไหว้ได้เนี่ยผมอยากทราบคือโกหกเนี่ยผมเข้าใจ ส่วนคำว่าไหว้เนี่ยเคยเห็นแต่คำว่าหน้าไหว้หลังหลอก
ค่ะ
นะครับ
แต่พอเป็นโกหกโกไหว้เนี่ยดิฉันเคยได้ยินแต่ก็แปลยาก
ครับไอ้คนนี้อาจารย์พนอเชื่อมไม่ได้หรอกไอ้เนี่ยมันโกหกโกไหว้
โกหกโกไหว้
นะคือคือเราเข้าใจคำนี้เขาถ่วงเสียงได้ดีแต่ผมยังไม่เข้าใจว่าโกหกกับไหว้เนี่ย
ดินนึกนึกนึกเดาเองนะคะอาจารย์ใจเด็ดก็เราไว้ใจเขาไม่ได้
<laughs> ครับ
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันน่าจะไปเนื่องๆกับหน้าไหว้หลังหลอกไหมคะ
อืม ก็นั่นนะครับผม
คืออยู่ต่อหน้าแหมทำ
อืม
สุภาพอ่อนน้อมไหว้ คือดูดีกับเราแต่มันโกหก
ครับ
ก็เลยรวมซะเลยโกหกโกไหว้
อืม ครับ
ใช่หรือเปล่าไม่ทราบ ใครจะบอกเราได้บ้างเอ่ย
ต้องรอผู้ฟัง
ตำราไม่มี
ไม่มีครับแต่ว่า
<laughs> ตำราไม่มีจริงๆค่ะค้นไม่เจอ
แต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งนะฮะอาจารย์พนอเดี๋ยวผมจะไปค้น
แต่เราต้องเอามาสอนค่ะเพราะว่า
อ่าเดี๋ยวจะค้นมาให้
อยากให้นักศึกษาน่ะได้รู้จักนะคะ
ครับ
คำบางคำเนี่ยพ้นตำราที่เราจะเจอ แต่อาจารย์ใจเด็ดเดี๋ยวดิฉันจะช่วยเดี๋ยวดิฉันจะช่วย
ครับ
ถ้าดิฉันได้มีโอกาสโทรศัพท์ไปกราบขอความรู้จากท่านผู้ใหญ่ของเราที่เป็นปราชญ์ของแผ่นดิน
อ๋อ
ตั้งแต่อาจารย์จำนงทองประเสริฐ
ครับ
อาจารย์ทองต่อกล้วยไม้ณอยุธยา
ครับ
อาจารย์ผู้ใหญ่หลายๆท่านคุณหญิงกุลทรัพย์เกตมั่นกิจท่านผู้ใหญ่พวกนี้ค่ะ ท่านเมตตาแน่นอน เดี๋ยวเราไปช่วยกันหามาให้นะคะ
ครับ ครับแล้วก็ยังคงให้นักศึกษากศนก็ดีนะครับหรือนักเรียนบางคนอาจจะอ่านหนังสือเยอะนะครับหรือว่าท่านผู้ฟังที่เคารพรักเรายังคงต้องการคำตอบนะครับถ้าใครจะกรุณา
ค่ะ ค่ะ ช่วยเราหน่อย
จะจะได้แบ่งปันกันเป็นวิทยาทานคือที่ผมต้องขอตรงนี้เพราะอะไรอาจารย์พนอดูนะครับขโมยกับโจรความหมายไปทางเดียวกัน
ค่ะ
จมูกปากก็เป็นความหมายใกล้กันถูกไหมครับ
ค่ะ
พอเราทำให้เสียงมันเท่ากันถ่วงดุลเสียงปั๊บเนี่ยมันกลายเป็นขโมยแล้วก็ขโจรจมูกจะปากแต่โกหกกับไหว้เนี่ยมัน <laughs> ผมยังงงๆอยู่
<laughs> ยังเข้ากันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ลองใช่ครับลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งสะกิดเกา
สะกิดเกา อ๋อ สะกิดสะเกา
ใช่ไหมฮะ
ดิฉันยังนึกออกนะคะ สะกิดก็เอานิ้วไปเขี่ยๆหน่อยนะ
โอเคก็คล้ายๆเกาถูกไหมฮะ
เกาก็คือเกานิดหน่อยให้หายคัน
อ่าความหมายยังใกล้กันความหมายยังใกล้กัน
ค่ะสะกิดสะเกาค่ะ
นะครับเห็นไหมฮะพอเราเป็นพอเราถ่วงเสียงปั๊บให้เท่ากันเนี่ยมันกลายเป็นสะกิดสะเกา
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอพอเราพูดถึงตัวอย่างทั้งหมดอาจารย์พนอก็จะเห็นเหมือนผมว่าโกหกโกไหว้ <laughs> ไม่ทราบที่มานะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะค้นนะครับถ้าใครจะกรุณาก็เอานะครับ
<chuckles> ค่ะ เอ๊ะเข้าไปถามอากูเขาจะรู้ไหมเนาะ
ไม่แน่ใจนะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราถามราชบัณฑิตยสถานกัน <chuckles> ค่ะ
นะครับเอาละต่อนะครับอาจารย์พนอครับ
ค่ะ
เออเราซ้อนเสียงในลักษณะที่สอง คำสองคำที่ซ้อนกันโดยเฉพาะคำหน้าคำหน้าหรือคำแรกของคำซ้อนเนี่ยมีตัวสะกดในแม่กกแม่กกนะครับก็คือลงท้ายด้วยกอไก่ใช้กอไก่สะกดนะครับอาจารย์พนอ
ค่ะค่ะ
เราออกเสียงตัวสะกดของคำหน้าเหมือนคำสมาสคำสมาสเป็นยังไงนะครับอาจารย์พนอ
สมาสชนสนธิเชื่อม
ครับมีการ
เอาคำมารวมกัน
เนื่องเสียงมีการอ่านเสียงเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างเช่นดุกดิก
เป็นกระดุกกระดิก
แล้ว ไม่ใช่ครับดุกดิกอ่านแบบสมาสอ่านแบบสมาสครับดุกดิก
ไม่ใช่เหรอคะ อ๋อ นั่งเฉยๆสิ อย่าดุกดิก
ดุกกระดิก คือหมายความว่าอย่างนี้คำแรกคือคำว่าดุกเนี่ยใช้กอไก่สะกดถูกไหมครับ
ดุกกระดิก ถูกค่ะ
แล้วก็เราคำหลังมาต่อ
ค่ะ
เออนะครับพอเราคำหลังมาต่อเนี่ยผมเพลินผมเอาคำว่าดิกมาต่อนะครับเป็นดุกดิกแต่ว่าเวลาอ่านให้อ่านเหมือนมีเสียงสมาส
อ๋อ
เป็นดุกกระดิก
<chuckles>
นะครับ
พูดยากอะค่ะ
ไม่ดุกกระดิกไม่ยากหรอกครับอาจารย์ก็อ่านนะครับ
ดุกกระดิก มันไม่คุ้นน่ะค่ะ
อ้าวอาจารย์นึกถึงคำว่าตุ๊กตา
เราก็จะพูดว่าตุ๊กตา
ไอเสียงกะตัวนั้นคืออ่านเนื่องแบบสมาสนักศึกษากศนฟังให้ดีนะครับถ้าเราใช้แม่กกเป็นตัวสะกดเนี่ยมันจะมีเสียงเนื่องอะอยู่ตลอดเวลาเลย
นิดนึง
นะครับ
แล้ว
นะครับ
จักกะจั่น จักกะจั่นเข้ากติกานี้ไหมคะ
ใช่ไหมครับ เข้าครับจักจั่น
จักจั่น
นะครับแล้วก็ไปจักกระจั่นคราวนี้ตรงนี้เราแค่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆเพื่อต้องการให้เห็นว่าถ้าเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กกของคำแรกเวลาอ่านเนี่ยให้เนื่องเสียงไปนิดนึงเหมือนอ่านคำสมาสเพราะนั้นคำว่าดุกดิกมันจึงเป็นดุกกระดิกโดกเดกก็เป็นโดกกระเดกจุกจิกก็เป็นจุกกระจิกเสือกสนก็เป็นเสือกกระสนอาจารย์พนต้องหัดอ่านให้ได้ก่อนนะครับ
ค่ะ <chuckles> <chuckles>
โตกตาก็เป็นโตกกระตากปลกเปลี้ยก็เป็นปลกกระเปลี้ย
อันนี้คือคำที่ถูกต้องแบบเดิม
อย่างอ่าแบบเดิมแต่ปรากฏว่าเมื่อเวลาอาจารย์อ่านแล้วเนี่ยเป็นไงครับเสียงมัน
ออกยากอะค่ะ
มันคอนอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันต้องพูดผิดเรื่อย
ใช่ไหมครับมันคล้ายๆขโมยโจรน่ะคล้ายๆจมูกปาก
ๆค่ะ ต้องหยุดคิดนิดนึงหรือกระตุกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิดนึง ใช่ไหมครับ เขาก็เลยสร้างสมดุลทางเสียงเสียโดยเติมกะหรือกระลงไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นดุกกระดิกก็เป็น
กระดุกกระดิก
เดิมอะมันเป็นกระดุกกระดิกแล้วตอนหลังก็มาเขียนใหม่เป็นกระดุกกระดิกนะไอ้กระตรงนี้มันมาจากไหนถ้าจะให้อธิบายก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วคือเดิมนะมันดุกดิกแต่เวลาออกเสียงดุกเนี่ยขอให้เนื่องเสียงเหมือนสมาธินิดนึงก็เป็นดุกกระดิกและกะที่เนื่องเนี่ยเอามาไว้ข้างหน้าด้วย
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
ก็กลายเป็นกระดุกกระดิกแล้วก็มาเขียนใหม่ให้ถูกต้องเป็นกระดุกกระดิก
ค่ะ อาจารย์ใจเด็ดใช้คำว่าเขียนใหม่ให้ถูกต้องเนี่ย
ครับ
หมายความว่ายังไงคะ
เดิมทีเดียวเนี่ยเขาออกเสียงตามความเคยชินเพื่อ
กออากะ
อ่าใช่ครับแต่ว่าพอเวลาที่เราเอามาสร้างเป็นคำเพื่อใช้ในการสื่อสารก็ต้องเขียนด้วยคำว่ากระทำให้มัน
งดงามขึ้น
ใช่ครับ
สะดวกในการออกเสียงมากขึ้น
ใช่ครับ
โอ้
อื
อันนี้คือเรื่องบางเรื่องก็พิสูจน์ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ต้องจำเป็นพิเศษ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าพอตอบไม่ได้แล้ว อาจารย์ก็ตัดบทไม่ใช่นะคะ
<laughs>
เราก็ได้รับการสั่งสอนมาเช่นนี้เหมือนกัน
ครับ คือเขาเติมลงไปเนี่ยเพื่อให้เสียงมันค่อนข้างไพเราะอ่าเพราะขึ้นนะครับ
เพราะขึ้น ใช่ค่ะ
ระหว่างกระดุกกระดิกกับกระดุกกระดิกเนี่ยอาจารย์ลองสังเกตถ้าเราออกเสียงนะครับมันเพราะกว่ากันเพราะฉะนั้นถ้ามันคล้ายๆกันเนี่ยงั้นผมไม่เขียนกระดุกกระดิกกับผมเขียนกระดุกกระดิกก็ผิดไหมมันผิดนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ มันผิดเหรอคะ?
เสียงมันกระดุกกระดิกแต่ว่าเสียงเดิมอะที่ได้มาเนี่ยจากดุกดิกเป็นดุกกระดิกแล้วเราก็มาใส่เสียงหน้าเป็นกระดุกกระดิกแล้วเราก็มาเขียนเป็นกระดุกกระดิก
อ๋อ <laughs> นักศึกษาเริ่มจะงงแล้วนะคะ
นะครับอ่านะครับต่อไปโดกเดกก็เหมือนกันนะครับก็เป็นโดกกระเดก
ก็เป็นกระโดกกระเดก
ใช่ครับ
นักศึกษารู้จักคำนี้แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาพูดว่าตัวเองด้วย
อืม
อุ๊ยอะไรกัน กระโดกกระเดกจัง แม่คนนี้แน่
<laughs> นะครับเขาใช้กับผู้หญิงเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนมากจะใช้กับผู้หญิงที่ไม่ค่อยเรียบร้อย
ผู้ชายใช่ไหมฮะ เหรอครับเอาละ
แต่ถ้ากระดุกกระดิกนี่ใช้ได้ทั่วไปนะคะ
อ่าต่อไปจุกจิก
จุกจิกนี่โดนว่าอีกแล้ว
มันจะมีคำคู่กันครับนักศึกษากศนอาจารย์พนอนึกออกไหมครับคล้ายๆกันเลยแต่คนเข้าใจผิด
จุบจิบ
ใช่
จุบจิบนั่นใช้กับกินไปเรื่อยเลย
อาหารที่อ่าใช่ครับไม่มีเวลาเวลา
กินจุบกินจิบ
ใช่ครับไม่เป็นมื้อเป็นคราวเรียกว่าจุบจิบแต่แปลกนะไม่มีกระจุบกระจิบ
มีแต่กระจุ๋มกระจิ๋ม
ใช่ครับที่ไม่มีกระจุกกระจิบอาจจะเป็นไปได้ว่าแม่กกซึ่งเป็นมาตราเสียงตายถูกไหมครับเหมือนแม่กกเนี่ยเขาให้แม่กกเท่านั้นที่มันเนื่องเสียงได้อ้าวต่อไปนะครับจุกจิกเนี่ยใช้กับอะไรดีเอ่ย
ค่ะ การกระทำ อืม มันบ่อยๆ น่ารำคาญน่ะค่ะ
ไม่มีแก่นสารเท่าไหร่ก็เอามาถือว่าเป็นเรื่องเป็นราวจุกจิกนี่มันเป็นการกระทำก็ได้นะครับอาจารย์พนอ
จุกจิก ได้ค่ะ
สมมุติว่าผมไปบ้านอาจารย์พนอผมก็ถอดรองเท้าไว้อาจารย์พนอก็มาถึงอ้าวอาจารย์เจเด็ดถอดรองเท้าไม่ถูกที่ผมพาอาจารย์พนอเนี่ยต้องถอดรองเท้าที่คาดบันไดห้ามมาขึ้นมาถอดที่นอกชานอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอคราวหน้าผมมาใหม่ผมถอดที่บันได
ค่ะ
อาจารย์พนอก็ย้ายของผมไปไว้ข้างล่างผมก็ต้องนึกในใจว่าเอ๊ะแกจะจุกจิกอะไรกับเรานักหนาเนี่ยอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะค่ะๆ
คือเป็นการกระทำที่เออมันมีเหตุผลแต่ว่ามันถูกกับคนบางคนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นลูกๆมักจะบ่นว่าพ่อแม่เป็นไงครับจุกจิกจู้จี้
ค่ะ ใช่
นะครับเออจุกจิก
โดนค่ะ โดนเหมือนกัน <chuckles>
โดนไหมครับนะครับแต่จริงๆแล้วนั่นคือความละเอียด
นั่นคือความหวังด
นะครับ คีรับคือโบราณเรามีอยู่คำหนึ่งมันจะพอเข้ากันได้หน่อยนะครับอาจจะไม่เพราะนะครับอาจารย์พนอแต่ว่าผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กเลยครับมือห่างตีนห่าง
อ๋อ
เคยได้ยินไหมครับ
เคยได้ยินค่ะ แล้ว
คนที่จะไม่มือห่างตีนห่างเนี่ยพ่อแม่ต้องจุกจิกหน่อย
ค่ะ
ไม่งั้นหลุดหมดทุกเรื่องถูกไหมครับเพราะเด็กไม่เห็นคุณค่าอะไรเลย
ค่ะใช่ๆ ดิฉันจำคำนี้ได้ดีเลยนะคะ
ใช่ไหมฮะ
คือไม่ถูบ้าน
อ่า
ไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ
ไม่ช่วยทำอะไรเลย
อื
ได้แต่กินๆ
ม
นอน ๆ
ครับ
ใช้ชีวิตสะดวกสบายเกินไป ทำอะไรไม่เป็น
ใช่ครับ
ไม่ละเอียดละออ ก็เลยจะโดนว่าเป็นพวกมือห่างตีนห่าง
ใช่ครับ มันใช้ได้ทุกอย่างอะครับ แม้กระทั่งอาหารการกินเรื่องเงินทองเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ย คือคนโบราณเนี่ยวางแผนไว้อย่างแนบเนียนแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยเขาก็ว่าเยอะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยก็เลยกลายเป็นคนที่ต้องคอยพยายามปิดทุกช่องว่าง เพื่อให้ลูกเนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเตือนหรือเราบอกเนี่ยเขาจะมองว่าเป็นเรื่องจุกจิก
ถูกต้องแล้วครับ <chuckles>
นะครับ อ่า หรืออาจจะพูดเป็นคำซ้อนก็เป็นกระจุกกระจิก
ค่ะ
ก็ได้นะครับ ต่อไปคำนะครับ เสือกสน
เสือกสน
เสือกสนนี่น่าสงสารมากนะครับ
ก็เป็นกระเสือกกระสน อันนี้คือหนีตาย
ใช่ครับ กระเสือกกระสนนี่คือหนี
หนีตายหาความช่วยเหลือ
นะครับ อ่า ให้รอดให้พ้น
ต้องการให้รอด
โตกตากครับ
ตกตากนี่คือไม่ต้องการให้ไปเปิดเผยให้ใครรู้
อืม
ใช่ไหมคะอาจารย์ใจเด่น
ใช่ครับใช่ครับ
นี่เธอรู้เรื่องนี้แล้วอย่าไปกระโตกกระตากให้ใครรู้นะ
ครับ แต่ถ้าเราไม่ซ้อนเสียงแล้วอาจารย์พนอ เอาให้เป็นคำเดิมเลย อาจารย์ลองดูซิว่าคนจะเข้าใจไหม
โตกกระตาก งงไปหมดนะคะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือถ้าเราซ้อนธรรมดาเนี่ย มันก็เป็นตกตาก
ค่ะ
อาจารย์ อาจารย์อย่าไปบอกใครนะ อาจารย์อย่าตกตากไปนะ อาจารย์จะต้องงงอะไรของอาจารย์ใจเด่นนะตกตาก
<chuckles>
แต่ทั้งบอกอาจารย์ครับ อย่ากระโตกกระตาก อ่า อย่างเงี้ย
ยังพอรู้เรื่องค่ะ
เข้าใจ ก็แสดงให้เห็นว่า พอเราซ้อนเสียงปั๊บเนี่ย มันทำให้เสียงเนี่ยได้ดุลกัน คือเสมอกันเท่ากันแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจึงทำให้เราสามารถสื่อสารได้ แล้วก็เพราะขึ้นถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
ปลกเปลี้ย อาจารย์วันนี้อาจารย์เป็นไงรู้สึกท่าทางปลกเปลี้ยแล้วเมื่อวานไปเป็นวิทยากรมาต่างจังหวัด
<chuckles>
เหนื่อยมากเลยนะครับ
หมดแรงค่ะ
อาจารย์ปลกเปลี้ย อาจารย์ว่าผมพูดผิดไหมนะ
อาจารย์คะ คำนี้เขาใช้รออะไรคะ รอเรือสองตัว รอเรือกับลอลิง หรือว่าลอลิงกับลอลิง
อาจารย์อย่าลืมว่าพยัญชนะต้น
ต้องตัวเดียวกัน
ครับ
อ๋อ นี่แหละค่ะ
น่า นะครับ
ถามแทนนักศึกษา
ครับ เราใช้
ก็ต้องเป็นลอลิงทั้งคู่
ใช่ครับ
อ่อนแรง
ไม่มีแรงไม่มีเรี่ยวแรงเหมือนอย่างที่อาจารย์พนอไปเป็นวิทยากรเมื่อวานนี้พอกลับมาแล้วเนี่ยดีนะครับว่ามันมีคำซ้อนที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วผมบอกโอ้โหอาจารย์ครับอาจารย์ดูกระปรกกระเปรี้ยอะไรดูดีนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะไม่งั้นจะบอกอาจารย์
แต่ถ้าผมบอก
โอ้โห อาจารย์ทำไมดูไม่จืดเงี้ย <laughs>
อาจารย์พนอทำไมปลกเปรี้ยมันฟังไม่ออกเห็นไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันทำให้คำนั้นนะมีการสมดุลทางเสียงเสียงไม่คอนคือไม่ถ่วงไปทางใดทางหนึ่งนะครับนั่นคือกลุ่มที่สองเห็นไหมครับ
ค่ะ เห็นค่ะ
ตรงนี้ผมจะไว้แค่ว่าอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับเราทำให้เสียงมันไม่คอนการซ้อนคำเพื่อเสียงเนี่ยนะครับมันมีอยู่สามลักษณะอย่างที่ผมได้เรียนไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วจะทวนนิดนึงก่อนที่จะหมดในช่วงรายการนี้นะครับว่าหนึ่งเราซ้อนเนี่ยโดยการนำพยางค์แรกของคำแรกเอามาใส่ให้ผมยกตัวอย่างไปกับอาจารย์พนอแล้วก็คือมันมีคำว่าขโมยเสียงมันหนักไปแล้วก็มีโจรเบาไป พอเราเอามาซ้อนกันปั๊บเราก็เลยเอาขะของโมยเนี่ยมาให้โจรด้วย <laughs> ก็เลยกลายเป็นขโมยขโจรอันนั้นแบบที่หนึ่งนะครับแบบที่สองเนี่ยเอาคำสองคำมาซ้อนกันปรากฏว่าพยางค์แรกเนี่ยใช้ตัวแม่กกสะกดมันมีเสียงเนื่องเหมือนคำสมาสเหมือนคำว่าดุกกระดิกมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องมีเสียงเนื่องของกอไก่ด้วยแม่กกนะก็กลายเป็นดุกกระดิกแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำให้เสียงมันเท่ากันเสียไม่ให้มันคลอนกันโดยเติมเป็นกระดุกกระดิกแล้วเราก็มาเขียนให้ถูกต้องตามแบบปัจจุบันว่ากระดุกกระดิกนี่คือสองแบบของการซ้อนเพื่อเสียงส่วนแบบที่สามนี่คงไม่ทันแล้วใช่ไหมครับอาจารย์มนอ
ค่ะ ค่ะ คงต้องไปต่อคราวหน้า
ได้ครับ
นะคะ แค่ สองสาม อย่างในวันนี้ นักศึกษาก็ฟังจนหูนี่ โอ้ กระดุกไปกระดิกมา <laughs> นะคะ คือมันเป็นคำโบราณ แต่ว่าบางคำนักศึกษายังคุ้นเคยกันอยู่ ก็ขอให้นึกว่านี่คือความงามของภาษาที่เราอย่าเบื่อเลยนะคะ การที่เรามีภาษาเอาไว้ใช้มากกว่าคนอื่นๆอีกหลายชาติทั่วโลก ก็คือสมบัติของเรานั่นเอง ถ้าเราเปิดประตูรับใครๆไม่เพียงเฉพาะอาเซียน เรารู้เขาหมดเลย แต่ไม่รู้เราเลย ใครถามอะไรก็ตอบไม่ได้ เราภูมิใจไหมคะ ฝากไว้คิดด้วยนะคะ
ครับ
และพบกันใหม่รายการคราวหน้า วันนี้อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอม และดิฉันพนอธรรมเนียมอิน ลาเพียงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ